โอ้ย เอาลงมันจมเลยพี่น้อง เอา เฮ้ยเฮ้ย ทั้งผีทั้งกูทั้งผีทั้งผี
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
ปลานิ่นปลานิ่นพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ พาพี่น้องมาอยู่พี่เด้อเขื่อนวังนอง สิมาตกปลา ตกชิงหลิวนี่ล่ะ มาตกปลาขาวสิใส่เหงื่อขี้ไก่เดียนพี่น้อง กาแรงๆมื้อนี้มาลองเบิ่งมาหาแนวกินแลงล่ะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาลองเบิ่งดีกว่าว่าเหงื่อขี้ไก่เดียน ปลาขาวสิเอาบ่ โดนแล้วโดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วปลาขาวปลาขาว นี่ ปลาขาวใส่นี่แหละนี่กำลังดีกำลังดีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว กระสิ ลองใส่นี่แหละพี่น้องนี่ ใส่นี่ เห็นเขาเจ้าว่า กินเนื้อเขาเจ้าดีเขาเจ้ามาลงเงียห้ำไหม กินดีอยู่ ไป
อืมเอาเลย
มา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 พี่น้องมา มามา มาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆอยู่กับเหงียขี้ไก่เดียน นี่แต้มสองมาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆ ผมเอา ไอ้ฟาร์มเห่ามาพร้อมนี่เอานมปังมาพร้อมพี่น้อง นี่ เพื่อมันบ่เอา ขี้ไก่เดียนผมก็ว่าสิเอานมปังนี่ล่ะ ไป มาแรงๆพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นั่นแหละ มาลองเบิ่งค่ำๆ เพราะว่าค่ำๆแดดมันบ่ค่อยร้อน บ่คือช่วงเว็นๆ ช่วงเว็นๆแดดมันร้อน อยู่บ่ได้ดอกเพราะว่าตรงนี้มันสันเขื่อนมันก็สิมีแต่หิน แดดมันก็สิอมหินก็สิร้อนตื่มกันไปอีก โดน ปลาขาวคือเก่าพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลาขาวก็แล้วแรงอยู่เด้ ตอดเลยเด้ต้องไปตอดเลยเด้ นั่นน่ะน่ะ โดน
ไหน
นี่เด้นี่โอ้ยพอดี
ว้าย เฮ้ยเฮ้ยมันหล่นไปทางนู้นทางนู้น
เสร็จละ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 
อยู่ใต้อิฐไอ้ใต้หินใต้หิน
เสร็จละ โอ้ยพ่อเหี้ยดอกเว้ย
เอ้ยอยู่นี่
ใส่เฮ้ยคิดตัวกันเว้ยเฮ้ยไปแล้ว
เอ้า
หินมันลึกอยู่ ใช่ละ
เอ้า
เสียแล้วพี่น้อง
อ๋อมันมีใต้หินตรงนี้อีก
อ๋อนี่พอแล้วพอแล้ว โอ้ย นี่
อืม
โอ้
เอ้าห่วย
เอา ไป หลุดไปผมก็เสียดายอยู่เด้ปลาขาวก็ได้ตัวหนึ่งก็มีค่าเด้
เหนื่อย
โดนแล้วนี่ ปลาขาวเก่าไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆมีแววได้กินไอ้ มีแววสิได้แนวกินแลงอยู่ดอก กับเหยื่อขี้ไก่เดียน มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ขี้ไล่เด้ตัวนี้
เออเอาขึ้นมาซะก่อน
เอ้ย พี่ ปลาตะเพียนพี่น้องปลาตะเพียนก็กินเด้อ กินขี้เดียนคือกัน โชว์เลยว่าเป็นปลาตะเพียนกินขี้เดียน ตัวงามมือกันล่ะนี่ โอ้ย
เฮ้ยตำตา
ปลาขาวคือเก่าพี่น้องไป เอาเรื่องเอาเรื่องพี่น้อง <laughs> ยกร้อยเลย <laughs> ฟ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องข้างหลังนี่โอ้ยคักแน่อยู่ สิห้ามก่อนกับบ่จัก อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อให้แล้วแรงก่อนเด้อ ฝนก็ได้ โอ้ฟาวฟาว ไป โดนแล้วโดนแล้ว ปลาขาวคือเก่าเว้ย
เว้ย
<laughs> ขาวคือเก่าพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โดนแล้ว โดน โดน ไปเอาไงนาน ไปเลยนะไปเลยนะ เอาเลยเบิ่งกันหน้าเอาเลยเบิ่งกันหน้า ไปให้โดน โดนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
คุณ ขอตกบ้างดิ
อยากตกน้ำบ่ เอาแล้วพี่น้อง <laughs> สองคันก็ดีกันเลยเนาะมามามากันนะ เดี๋ยวลงสองคันดอกกันนะ ผมเสียวคัน 4.5 ลงพี่น้อง ตกซอยกัน เพียได้ตืมกัน ไป รุ่นต่อพี่น้องผมสิพาอยู่นี่จนค่ำพุ่นล่ะ ไปเลย โอ้ย เอาลงมันจมเลยพี่น้อง เอา เฮ้ยเฮ้ย ทั้งผีทั้งกูทั้งผีทั้งผี
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
ป่านิ่นป่านิ่นพี่น้อง
เอายังไงอะ
ป่านิ่นป่านิ่น
เฮ้ยหลุดปะน่ะเอาหลบไปข้างในข้างใน
โอ้ นี่พี่น้องป่านิ่นป่านิ่น ป่านิ่นโดนเด้อ นี่ บุรุษดอกไป
เดี๋ยวแย่มันเสีย
โอ้นั่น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  <laughs> โอ้ได้มักคือกันละนี่ โอ้ ติดติด โอ้โดนแล้วพี่น้องทางพี่ <laughs> ไปไปไปต่อไปต่อ จังไดจังได ห่วย คือว่าติดจะเกี่ยวอ่ะ จังได จังไดวัดเลยบ่ บ่วัดวัด ตัว ผมบ่เข้าใจ คือมันกินเป็นแล้วบ่ฮึ นั่น เฮ้ย เหงื่อยังคือเก่าเด้ แต่ลากทุ่นจมไปเลย แต่บ่ติด เดี๋ยว หว่านขี้ดินล่อก่อน นี่กันนะ
ตึงลากเองตึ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 ง
โอ้ไปแล้วมั้ง โอ้ มาเด้อก่อนเอ้ย เอา <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ6 โมงแล้วล่ะพี่น้อง ปลาก็เริ่มห่างๆแล้ว บ่ค่อยเอาทีคือจังวังช่วง บ่าย 3 4 โมง ช่วงนี้ห่างๆแล้วมันพอ เบิ่งอีกจักพักนึงก่อน ถ้าปลาบ่เอาแล้วก็สิพากลับแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ เบิ่งก่อน ไปแล้ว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  อ้าว นี่ตัวพี่น้อง
ว้าย
โอ้ยยังนี่
ติดเสย
<laughs> กินบ่รู้เรื่องเลยบ่ เอาโชว์โชว์โชว์ เบ้ยสุดยอดแล้วพี่น้อง เอาคันนี้ก็จมลงสั่น วัดเบิ่งกันนะโอ้โดนแล้วพี่น้อง <laughs> เจ้าไปเด้อ โอ้ อ้าวยังโดนอยู่โอ้ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องผมว่าสิพากลับแล้วล่ะเพราะว่า ฟ้าครึ้มคักครึ้มแน่มึงเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ย มึงทางพี่รวด มึงเด้อเว้ยคุณน่ะ ถ้าบ่เก็บตอนนี้คือ บ่ทันแน่นอน อันนี้ก็สิเป็นผลงานพี่น้อง โอ้ลมมาแล้วผลงาน ทั้งเบิดมื้อนี้ล่ะ2-3 ชั่วโมงเอง พอแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้อง ไปไปฟ้ามืดมาแล้วโอ้ย่านหนีบ่ทันอยู่เด้อไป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 